ถ้าจะให้กล่าวถึงตำนานโคตรมวยไทยล้มยักษ์จะไม่กล่าวถึงคนนี้ไม่ได้ครับนี่คือสุดยอดนักชกชาวไทยจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นสมทรงเกียรติธรณีหรือว่าสมทรงผจญภัยครับ เป็นสุดยอดนักชกชาวไทยที่ได้ฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือว่า lumberjack ถ้าแปลตรงตัวก็คือคนตัดไม้นะครับ ทำไมถึงแปลอย่างนั้นครับ ครูสมทรงเนี่ยมีชื่อเสียงในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงปี เก้าสิบ นะครับ การที่ครูสมทรงได้ รับฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ก็เนื่องจากว่าไปเจอมวยคนไหนเนี่ยก็มีแต่สูงยาวกว่าทั้งนั้นครับ ครูสมทรงเนี่ยมีลูกเด็ดของเขาก็คือการเตะเจาะยางตัดขาครับ จนได้ฉายาว่า lumberjack หรือคนตัดไม้หรือจอมตัดขานั่นแหละครับ หรือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับแทบจะทุกครั้งครับครูสมทรงจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่กว่าได้ครับ สมทรงเกียรติธรณีครับวันนี้ขึ้นชกที่ปารีสฝรั่งเศสครับช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พบกับยอดนักชก ที่เป็นนักมวยไทยชาวฮอลแลนด์ครับชื่อว่า Rickvathorst ครับ เดี๋ยวมาดูว่าครูสมทรงในไฟนี้ จะแสดงออก ด้านมวยไทยเนี่ยให้โลกต้องจดจำแบบไหนครับนี่คู่ต่อสู้ของเขาครับดูครับสูงกว่าอย่างมากครับประมาณฟุตหนึ่งเลยครับนี่ครับ อุ้ยดูครับกางเกงสีชมพูครับครูสมทรงเกียรติธรณีขอไว้อาลัยให้กับครูสมทรงครับ
De tenir
ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้วนะครับด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวขณะฝึกซ้อมให้กับลูกศิษย์ที่ค่ายสมทรงยิมจังหวัดขอนแก่นนะครับพิธี
Il va falloir
จัดบำเพ็ญกุศลก็อยู่ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับอุ้ยถีบขวาไว้ครับ วาโทสนี่ครับเข้ามาหมัดหนึ่งสองแข้งซ้ายไปครับวาโทสเอามาดูมวยกันดีกว่าครับ
Quand même.
ถีบขวาไว้วาโทสเสียบเข้าไปแม่ไม่ถึงเท่าไหร่ครับดูครับความสูงของวาโทสครับ เป็นอุปสรรคกับครูสมทรงไหม แน่นอนครับเป็นแน่นอนครับแต่นี่คือตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับมาดูครับ เดินเข้าไปครับหวดแข้งซ้ายไปหมัดซ้ายจิ้มไปอีกทีครับถีบขวาไว้วาโทสเข้ามาหมัดหนึ่งสองโอ้ดึงหลบได้ครับครูสมทรงเดินเข้ามาครับมีเคลียร์เคลียร์นิดหน่อยฮะวาโทสสมทรงเดินเข้าไปครับหนึ่งสองฮะนี่ครับหมัดซ้ายหนักหนักลูกหนักอยู่ที่ครูสมทรงนี่ครับหมัดซ้ายอีกทีมาสินี่คือตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะ lumberjack หรือคนตัดไม้นะฉายานี้มาจากการเตะตัดขาหรือเตะเจาะยางดูสิเอาสิซ้ายอีกทีซ้ายของครูสมทรงธรรมดาที่ไหนนะล้มยักษ์มาเยอะแล้วนะมีหมัดมาครับแข้งขวาไปครับวาโทสนี่ครับหนึ่งสองเนี่ยครูสมทรงเป๋เหมือนกันครับโอ้โหหมัดไม่ธรรมดาเหมือนกันครับวาโทสเหยียบซ้ายไว้ครับถีบขวา สมทรงเดินเข้ามานี่ครับแข้งซ้ายหวดไปหนักๆหมัดตามด้วยแข้งอีกทีสิมามองแล้วเล็งแล้วเล็งที่ขาเล็งที่ขานะขยับเมื่อไหร่นี่ครับพับในอีกทีซ้ายอีกทีเอาเอาเอาเดินเอาเข้ามามีหมัดแข้งซ้ายเอาวืดไปครับครูสมทรงหนึ่งสองตามด้วยแข้งขวากับวาโทสโอมาเป็นชุดเหมือนกันครับเหมือนฝึกมาเลยครับเนี่ยมาแบบฝึกอะ เนี่ยมาดูว่าคนที่ชกตามสัญชาตญาณครับนี่ครับครูสมทรงอ่าใครจะเป็นยังไงใครจะลงใครจะอยู่งานนี้สดหมดเก๋าหรือเก๋าเขย่าสดนี่ครับแข้งซ้ายไปอีกทีโอ้ครูสมทรงอายุมากกว่าด้วยนะครับช่วงนั้นนี่ครับเดินเข้าไปครับ แข้งซ้ายครับ โอ้ภาพนี่คือนี่คือชัดที่สุดแล้วครับแข้งซ้ายอีกทีครับโอ้โหการถ่ายทอดช่วงนั้นครับก็มีมีฝ้ามีกระพริบบ้างครับเอาดูครับซ้ายอีกทีครับแม่ต่อยเหมือนฝึกเลยครับวาโทสดูครับส้มซองหมัดซ้ายไปนี่หาจังหวะหาช่องครับต้องเดินต้องลุยครับ ดีฮะเดินเข้าไปแม่ ทุกวันนี้ก็มีนักมวยตัวเตี้ยที่เจอมวยตัวใหญ่ได้ก็อย่างหลักหายนะมนุษย์ต่างดาวนะครับแม่ก็ยังชกมวยอยู่นะครับอายุเยอะแล้วครับพี่หลักหายนะครับอ่า
À son habitude, quand même, on pourrait noter, Patrick, que Somsong n'a pas joué comme il le fait.
ดูครับ โอ้ สมทรงเกียรติ ธรณีครับ
Euh, rappelez-vous, le dernier combat, il avait fait quelques pas de danse, euh,
ขอรำลึก ถึงวีรกรรม ของท่านครับนี่ คืออีกหนึ่งตำนานมวยไทยจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
fait semblant de, de s'écrouler sur un coup. Là, il semble prendre le combat beaucoup plus au sérieux et euh, la blessure qu'il a eue à la patte euh, pourrait confirmer qu'il a tout à fait raison.
ครับ ดูครับ น่าเสียดายครับภาวะหัวใจ ล้มเหลวขณะ ฝึกซ้อมให้กับลูกศิษย์ครับในค่ายของตัวเอง
Euh, tout à fait, mais je veux dire, je crois que l'adversaire n'est pas le même hein, par rapport au dernier combat que nous l'avions vu disputer.
เดินเข้าไป ครับครูสมทรง ดูครับ นี่ครับ โอ้มีหมัดชนมาครับความยาวก็
C'était à Coubertin. Oui, c'était face au Hollandais Mohamed.
เป็นอุปสรรคจริงๆครับ
Alors que l'on revoit
แต่ว่าก็ไม่เคยหวั่นฮะ ครูสมทรง
au ralenti, euh,
เดินแรกเดินบวกตลอดครับ
encore une superbe manifestation.
เป็นคนที่ชกสนุกครับ
Je crois que ce sera le,
เทียบถีบไว้ ก็ไม่ถึงครับดึงหลบได้ครับ
le vingt et un avril prochain. Une manifestation euh, de
สมทรง เกียรติธรณีครับ
toute première qualité organisée par la famille Hachi.
ดูครับการ ป้ายฮะป้ายวาสลี นครับที่คิ้ว
À ne pas, à ne pas rater, surtout, vraiment à ne pas rater.
เป็นการป้องกันอาวุธคู่ต่อสู้ที่จะมาปะทะที่บริเวณที่เป็นโหนกนูนขึ้นมานี่ครับ เอ่อตรงไหนที่นูนตรงนั้นมีโอกาสที่จะแตกง่ายครับ ป้ายวาสลีนให้มันลื่นเนี่ยลื่นลื่นโดนปุ๊บลื่นปุ๊บเนี่ย อ่ะ ชกกันห้ายกนะครับยกละสามนาทีครับมาดูว่า
C'est complet,
จบแบบไหนจบยังไงครับ
spectacle extraordinaire.
ปารีสฝรั่งเศสปีหนึ่งเก้าแปดเก้าหรือว่าช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่ครับตอนนั้นผมก็น่าจะอายุได้ประมาณ เกือบหนึ่งขวบแล้วนะครับ <laughs> เอ่อ ดู ครับ
On risque d'avoir des surprises dans cette reprise.
อยู่ยกที่สองครับโอ้ยถีบแบบนี้ครับเอออย่าให้เกี่ยวติดเด็ดขาดคุณสมทรงเดินกดคอเข้ามาแล้วครับเออเป็นคนที่ตัวเล็กแต่ว่ากล้ามเนื้อเยอะครับ
Turbo qui vient d'être placé par Somsong sur la jambe avant,
เพราะฉะนั้นอาวุธนี่หนักหน่วง แน่นอนครับทั้งแข้งทั้งหมัด
juste à l'intérieur, ça fait très mal.
ดูฮะโอ้ยดูส่วนสูงครับหนึ่งสองตามด้วยแข้งขวา วาโทส นี่ครับแข้งซ้ายครูสมทรงมาวืดด้าโดนหัวดากไปทีหนึ่งมาสิอ่าเดินไล่แล้วตอนนี้อ่าแข้งซ้ายครูสมทรงริกฟันเดอร์วาโทสว่าไงอ่าอ่ามองมองแล้วแม่ออกไม่ออกครับออกแต่ละทีนี้เอาให้ตรงจุดตรงเป้าครับให้เข้าเป้าเน้นๆนะ ว่าวืดไปครับโอ้ดูแกเต้นเรื่อยครับเต้นเหมือนซ้อมครับ ชกเหมือนซ้อมถือว่าใช้ได้ครับนี่ครับโอ้แข้งซ้ายอ้าวภาพซาไปโอ้ จะเข้ามากวาดล่างครับนี่แข้งซ้ายกล้ากลัวๆครับเออเจอมวยตัวเล็กแต่ว่า เออไม่กล้าแลกไม่กล้าลุยครับครูสมทรงก็จัดให้สิแบบนี้มามามาดู เออเดินเข้าไปครูสมทรงเกียรติธรณีสมทรงประจนภัยนี่ครับอุ้ยหมัดซ้ายครับโอ้โห เอ่อค่ายเกียรติธรณีครับก็อยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับนี่ครับอัพก็อัพขึ้นมานี่ครับจับได้กวาดเลยครับสมทรง เออล้มลงไปครับเจอกับมวยตัวใหญ่ก็ต้องตัดให้เตี้ยแบบนี้เลยครับเออฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือว่า lumberjack จอมตัดไม้นี่ครับโอ้ยมีเข่าสวนมาดีที่ไม่ถึงครับเย็บไว้นี่ถีบไว้ก่อนวาโทสเย็บซ้ายอีกทีแข้งซ้ายคืนไปครับสมทรงไม่ถึงครับโอ้โหนี่ความยาวเป็นเหตุเป็นโอ้โหอุปสรรคจริงๆครับจับได้นี่คือกวาดทิ้งเลยครับ เออแต่หมัดก็น่ากลัวครับมวยที่ยาวๆฮะ เอาหมัดดันไว้ดันไว้ครับถ้าคนชกมวยเป็นนี่อย่างนาบิลอานานี่ก็ คงจะชกด้วยยากหน่อยครับนี่ครับอุ้ยแข้งแล้วตามด้วยหมัดครับถีบไว้ครับวาโทสวาโทสเอาว่าไงจับได้หวดแข้งซ้ายไปสมทรงยิ้มแล้วยิ้มแล้วเป็นเรื่องแน่ถ้ายิ้มเนี่ยโอ้ถ้าคุณสมทรงยิ้มเป็นเรื่องแน่นะเดินแล้วตอนนี้เดินเข้าไปครับแข้งซ้ายคืนมาวาโทสหนึ่งสองครับหมัด เอาครูสมทรงวนวนวนออกทางซ้ายหนึ่งสองโอ้โหมีแข้งมาครับโอ้หาจังหวะออกไม่ได้ครับยิ้มแล้วเอายิ้มอย่าให้ผมยิ้มนี่ครูสมทรงบอกแข้งซ้ายอีกที เอออากาศไม่ตั้งแล้วตอนนี้เเตรียมแรกเปิดหน้าแรกเลยครับสมทรงแข้งซ้ายมาสิความหนักอยู่ที่นี่เออนี่ครับแข้งซ้ายอีกทีงานนี้แจ็คจะ พิชิตยักษ์ได้อีกครั้งหนึ่งไหมแข้งซ้ายของวาโทสโอ้โหยาวๆจุกๆเนี่ย มา เอากลัวที่ไหนกลัวที่ไหนแข้งขวาคืนมาแข้งซ้ายอีกทีขวาพับในไปครับวาโทส ซ้ายสมทรงวืดไปครับแม่จะหมุนตัวเตะครับโดยปกติคุณสมทรงทำวืดแบบนี้แกจะหมุนเตะอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับถีบขวาไว้ มองมองแล้วมองมองนี่โอ้ยเข่านี้ครับแล้วหมัดผู้สมทรงไปครับ โอ้จบลงไปในยกที่สองครับ เออเอาน้ำถือน้ำใจครับมวยตัวเล็กที่ต้องเจอกับ มวยที่ตัวใหญ่กว่าครับ โอ้ชกด้วยนี่ต้องต้องวางแผนให้ดีครับ อาวุธเราหนักก็จริงครับแต่ว่าความยาวความสูงนี่เป็นอุปสรรคแน่นอนครับถ้าเจอคนที่เป็นมวยด้วยเนี่ยคงชกลำบากครับอย่างเช่น
Alors on apprécie toute, euh,
ดูดีเซลน้อยหรือว่านา ต้อยดีเซลน้อย
tout ce personnage maintenant dans le ralenti.
หรือ เอ่อนาบิลอานานอย่างนี้ครับ นี่ครับอุ้ยหมัดแล้วก็แข้งครับ จับได้ครับดันดันดันทิ้งไปก่อนครับอุ้ยเฉียวนิดเดียวครับปลายคางโอ้โห โอ้ สมทรงเกียรติธรณีครับ รำลึกถึงท่านเงี้ย เป็นอีก หนึ่งตัวอย่างที่มวยรุ่นหลังครับ ต้องศึกษาในเรื่อง ความความใจถึงของท่านครับ ไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่กว่านี่ครับจังหวะดีครับ ดูครับอุ้ยถูกหรือเปล่าครับเนี่ยครับ
C'est vraiment puissant en plus.
น่าจะ เฉียวครับ
Hein.
ไม่น่าจะถูกครับถ้าถูกก็คงออกอาการแน่ฮะ มาดูกันในยกที่สามครับบอกเลยว่ามวยคู่นี้จบที่ยกนี้ครับ จบที่ยกนี้ครับวัสลินนี่ป้ายตลอดครับ <laughs> แถวภูธรเนี่ยท่านเก็บเรียบครับมวยเก่งๆจากกรุงเทพนะครับพอมาเจอกับครูสมทรงในแถวภูธรเนี่ยแกเก็บเรียบเลยครับ สมทรงเกียรติธรณีครับแข้งซ้ายอีกที นี่ มวยต่างชาติที่ตัวใหญ่นี่ครูสมทรงกวาดมาหมดแล้วครับ นี่ครับแข้งซ้ายอีกทีมามาดูครับจับตาดูให้ดีครับอ่าใครที่เหมารถมาดูครูสมทรงครับชกแค่ยกสองยกสามยกนี่ก็คือถือว่าเยอะแล้วครับชกสามยกเนี่ยเพราะว่าท่านน็อกบ่อยครับ เค โอ นี่บ่อยมากครับครูสมทรงลูกชกครับฟันยางหลุด ต้องไปใส่ใหม่ครับ โอ้ก็ถือว่าได้พักไปในตัวด้วยครับ ทางด้านวาโทสมา เข้ามาครับเต้นเต้นหนึ่งสองแข้งซ้ายเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วจอมตัดไม้มาหนึ่งสองอ่ะมาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เตะให้เตี้ยตัดให้เตี้ยมาแข้งซ้ายเริ่มแล้วถีบไว้ครับวาโทสถีบอีกทีอยู่ไหมอยู่ไหมครูสมทรงเอารอรอรอจังหวะยิ้มแล้วอย่าให้ยิ้มหนึ่งสองตามด้วยแข้งครับโอ้นี่แข้งซ้ายอ้าวเริ่มออกอาการเริ่มย่อครับวาโทสครูสมทรงเดินไล่แล้วเห็นแล้วแข้งขวามีอาการครับหวดไปอีกทีครับแข้งซ้ายครูสมทรงโอ้โหถีบไว้ครับวาโทสโอ้ครูสมทรงดันเข้าไปหวดแข้งซ้ายมองแล้วซ้ายสูงขวาอีกทีเอ้าจับได้กวาดลงไปครับโอ้โห เออเอาเอาเอา ทำไงครับอ้าวเริ่มเป๋ครับอ้าวขาเป๋แล้วตอนนี้ครับ โอ้เย็บซ้ายเย็บซ้ายหวดแข้งซ้ายมาโอ้ยชี้แล้วครับโอ้โหบอกว่าพอ พอครับโอ้โห แม่ไม่ไหวเลยครับดูครับเอานับครับแม่กรรมการยังนับครับอ่ะไหวไหมสุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆครับจบที่ยกนี้ครับโอ้โห Rickvathorst ครับจากเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับ นี่ครับแข้งขวานี่ครับไปที่ต้นขาครับ นี่แกก็สวนมาครับอู้จับได้เกี่ยวครับ นี่ครับโอ้โหแข้งเด็ดของครูสมทรงครับโอ้ยลอยเลยครับทิ้งตัวเลยครับโอ้โหก้นจำเบ้าครับแบบนี้ โอ้แบบนี้ไม่ไหวครับ นี่ครับโอ้โหดูแข้งครูสมทรงครับพี่เลี้ยงต้องดูครับว่า โอ้ยังใช้งานแมตช์ต่อไปได้ไหม แหม นี่ครับ โอ้ยรุนแรงจริงๆครับ นี่คือสุดยอดนักชกชาวไทยผู้ได้ฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือทางฝรั่งก็ตั้งฉายาว่า lumberjack หรือว่าคนตัดไม้นะครับจากการที่สามารถเอาชนะนักมวยตัวใหญ่ได้ด้วยการเตะตัดขาครับ นี่คืออาวุธเด็ดของครูสมทรงเกียรติธรณีครับรำลึกถึงท่านท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็เป็นสุดยอดนักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับ อีสานบ้านเราขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ สิ่งใดที่ผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ